สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเอ่อเจาะลึกข้อมูลเกี่ยวกับพิชญ์วงศาอพาร์ตเมนต์กันนะครับ ดูจากทั้งข้อมูลในเว็บไซต์แล้วก็รีวิวบน Google Maps เลย คือเป้าหมายหลักๆ ก็อยากจะดูว่ามีอะไรเด่นๆบ้าง โดยเฉพาะคนที่ทำงานแถวนิคมเวลโกรเนี่ยน่าจะสนใจเป็นพิเศษ
ค่ะใช่เลยค่ะ เรื่องทำเล ความปลอดภัย ความสะอาดหรือว่าแบบห้องพักเนี่ย มันเป็นปัจจัยสำคัญมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่หาที่พักใกล้ที่ทำงาน
ครับ แล้วก็ดูว่าคนที่เคยอยู่จริง ๆ เขาว่ายังไงกันบ้าง งั้นมาเริ่มกันเลยดีกว่า
ได้เลยค่ะ
จุดเด่นแรกที่เห็นชัดๆเลย คือเรื่องทำเลนะครับ อยู่ห่างจากนิคมเวลโกรแค่ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรเอง โห ใกล้มาก
ใกล้มากจริงๆค่ะ อันนี้คือข้อได้เปรียบใหญ่เลยนะ เพราะมันช่วยประหยัดเวลาเดินทางไปได้เยอะมาก
ใช่ครับ เทียบกับถ้าต้องมาจากไกลๆ อย่างสมมติมาจากแถว บี ที เอส บางนาเนี่ย สามสิบกว่าโลเลยนะ ขับรถต่ำๆก็ครึ่งชั่วโมง ยังไม่รวมรถติด
ๆ ค่ะ แล้วไหนจะค่าน้ำมันอีก เผลอๆเดือนหนึ่งหลายพันบาทเลยนะคะ ยังไม่รวมค่าทางด่วนค่าสึกรอรถอีกต่างหาก
จริงครับ การที่อยู่ใกล้แค่นี้ เอ่อ มันไม่ใช่แค่เรื่องเงินกับเวลานะครับ
ใช่ค่ะ มันคือคุณภาพชีวิตเลย โดยเฉพาะคนที่ทำงานเป็นกะเนี่ยสำคัญมาก เลิกงานดึกๆ หรือต้องเข้างานเช้ามืด ขับรถแป๊บเดียวถึงที่พัก มันได้พักผ่อนเต็มที่กว่าเยอะเลยค่ะ
เห็นด้วยเลยครับ แล้วเรื่องความปลอดภัยล่ะครับ เห็นว่าที่นี่ก็เน้นมากเหมือนกัน
อ๋อ เรื่องนี้ก็เป็นอีกจุดที่เขาเน้นมากๆค่ะ คือมีรั้วรอบขอบชิดเลย แล้วก็มีรปภดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อันนี้ก็พื้นฐานที่สำคัญนะ
ครับผม แล้วมีระบบอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับ
มีค่ะ เขาใช้ระบบคีย์การ์ดควบคุมการเข้าออกทั้งรถยนต์แล้วก็คนเดินเลยนะคะ แล้วที่น่าสนใจคือเขาแยกการเข้าถึงแต่ละอาคารด้วยคีย์การ์ด แล้วก็เอ่ออย่างตึก C ที่เป็นตึกใหม่เนี่ย บางชั้นก็ต้องใช้คีย์การ์ดเฉพาะชั้นอีกคีย์ด้วยค่ะ
โห มีแยกชั้นด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะ เพิ่มความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัวเข้าไปอีก แล้วก็ยังมีระบบบันทึกภาพใบหน้า หรือ facial detection ด้วยนะคะ เป็นเทคโนโลยีสแกนใบหน้าเพื่อยืนยันตัวตนอีกชั้น
เทคโนโลยีก็มาเต็มเหมือนกันนะเนี่ย
ครอบคลุมพื้นที่ส่วนกลางต่าง
ห้าสิบ ตัวไม่ธรรมดาเลยนะครับ
ๆ ใช่ค่ะ คือเขาลงทุนกับความปลอดภัยเยอะมากจริง ๆ แล้วอีกอย่างที่คนน่าจะชอบคือที่จอดรถในร่มค่ะ กว้างขวางมากรองรับรถยนต์ได้กว่า สองร้อย คันเลยนะ
สองร้อย คัน เยอะมากเลย
ค่ะ แล้วก็มีที่จอดมอเตอร์ไซค์แยกเป็นสัดส่วนให้ด้วย ก็คือสะท้อนว่าเขาใส่ใจทั้งความปลอดภัยและความสะดวกสบายของผู้พักอาศัยจริง ๆ ค่ะ
ครับ โอเค เรื่องทำเลกับความปลอดภัยนี้ดูเด่นมากๆเลย แล้วเรื่องห้องพักล่ะครับ เห็นว่ามีให้เลือกหลายแบบหลายตึกเลย
ใช่ค่ะ มีทั้งหมด สาม ตึก คือตึก A B แล้วก็ C ซึ่งแต่ละตึกก็จะมีสไตล์แล้วก็ราคาแตกต่างกันไปค่ะ
ตึก A เป็นยังไงครับ
ตึก A นี่จะออกแนวคลาสสิกหน่อยใช้เฟอร์นิเจอร์ไม้จริงสไตล์ไทยๆค่ะ มีทั้งห้องพัดลม ห้องแอร์พร้อมเฟอร์ แล้วก็มีห้องเปล่าด้วย ที่พิเศษคือชั้นหนึ่งบางห้องเนี่ยจะมีที่จอดรถส่วนตัวหน้าห้องเลยค่ะ
อ๋อ จอดรถหน้าห้องได้เลย สะดวกดีครับ แล้วราคาประมาณเท่าไหร่ครับตึก A
ราคาจะอยู่ประมาณ สามพัน ถึง สี่พันสองร้อย บาทต่อเดือนค่ะ ก็แล้วแต่ประเภทห้อง
ครับผม แล้วตึก B ล่ะครับ
ตึก B จะดูทันสมัยขึ้นมาหน่อยค่ะ ตกแต่งโดย เอส บี Furniture ก็เป็นแบรนด์ที่คนรู้จักกันดีเรื่องดีไซน์ จุดเด่นอีกอย่างของตึก B คือมีลานแล้วก็ Wi-Fi แยกให้แต่ละห้องเลย ไม่ต้องแชร์กับใครค่ะ
อ๋อ อันนี้ดีเลยครับสำหรับคนใช้เน็ตเยอะ
ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีห้องแอร์ เครื่องทำน้ำอุ่นให้เลือกหลายแบบ มีทั้งห้องมาตรฐาน ห้องที่ระเบียงกว้างหน่อย หรือห้องมุมที่มีเฟอร์นิเจอร์ครัวให้ด้วย ราคาก็จะขยับขึ้นมานิดหนึ่ง ประมาณ สามพันสองร้อย ถึง ห้าพัน บาทค่ะ
ๆ อืม มีตัวเลือกเยอะดีครับ แล้วตึก C ที่ว่าเป็นตึกใหม่สุดล่ะครับ
ตึก C นี่ใหม่สุดเลยค่ะ ผนังจะเป็นแบบกันความร้อนแล้วก็กันเสียงได้ดีกว่าตึกอื่นหน่อย แต่จะเป็นห้องแบบไม่มีเฟอร์นิเจอร์นะคะ เหมาะกับคนที่มีเฟอร์มาเองหรืออยากแต่งห้องเอง
แต่ก็มีเน็ตแยกให้เหมือนตึก B ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มีลานกับ Wi-Fi แยกให้ทุกห้องเหมือนกัน แล้วก็มีห้องแอร์ เครื่องทำน้ำอุ่นให้เลือกเหมือนกันค่ะ ที่น่าสนใจคือตึกนี้ก็มีห้องแบบจอดรถหน้าห้องได้ที่ชั้นหนึ่งเหมือนตึก A แล้วก็มีโซนพิเศษคือชั้น สี่ ห้า จะเป็นโซนเงียบพิเศษต้องใช้คีย์การ์ดเฉพาะชั้นด้วยค่ะ
โห มีส่วนเงียบพิเศษด้วย ราคาตึก C เป็นไงครับ
ราคาจะย่อมเยาลงมาหน่อยค่ะ เพราะเป็นห้องเปล่าเริ่มต้นที่ประมาณ สองพันหกร้อยห้าสิบ ถึง สามพันห้าร้อย บาทต่อเดือน
นอกจากนี้ยังมีห้องแบบราคาประหยัดสุดๆด้วยใช่ไหมครับ
มีค่ะ มีห้องเปล่าเลย ราคาเริ่มต้นแค่ สองพันห้าสิบ บาทเท่านั้นเอง ก็ถือว่ามีตัวเลือกครอบคลุมทุกงบประมาณเลยนะคะ แล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกส่วนกลางอื่นๆ อีก เช่น เครื่องซักผ้า อบผ้าหยอดเหรียญ ตู้กดน้ำขนม ตู้รับส่งพัสดุ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อะไรแบบนี้ค่ะ
ครบครันดีครับ ทีนี้มาถึงเรื่องสำคัญอีกอย่าง คือเสียงจากคนอยู่จริง รีวิวใน Google Maps เป็นยังไงบ้างครับ
อันนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ คือเข้าไปดูแล้วรีวิวส่วนใหญ่ให้ ห้า ดาวเต็มเลยนะคะ
ห้าดาวเลยเหรอครับ เยอะไหมครับ
เยอะค่ะ และที่สำคัญคือรีวิวมันมีมาต่อเนื่องยาวนานมาก ตั้งแต่ประมาณปี สองพันสิบเจ็ด นู่นเลย จนถึงปัจจุบัน สองพันยี่สิบสี่ ก็ยังมีคนรีวิว ห้า ดาวอยู่เรื่อยๆ ค่ะ
โห ยาวนาน เจ็ด ปี แสดงว่าเขารักษามาตรฐานได้ดีมากๆ และประเด็นหลักๆ ที่คนชมมีเรื่องอะไรบ้างครับ
ก็สอดคล้องกับที่เราคุยกันมาเลยค่ะ อันดับแรกเลยคือความปลอดภัย หลายคนชมว่ามีรปภตลอด ระบบคีย์การ์ดดี กล้องเยอะ รู้สึกปลอดภัย อุ่นใจมาก
อืม ตรงกับที่เขาเน้นเลยนะครับ
ใช่ค่ะ เรื่องที่สองคือความสะอาด อันนี้ก็ชมกันเยอะมากว่า ทั้งในห้องพักแล้วก็พื้นที่ส่วนกลางเนี่ยสะอาดเรียบร้อยดีจริงๆ
ครับผม
เรื่องที่สามคือความกว้างขวางค่ะ ทั้งตัวห้องพักที่บอกว่ากว้างกว่าที่อื่นในราคาใกล้ๆกัน แล้วก็ที่จอดรถที่ชมว่ากว้างขวางมาก จอดง่ายแล้วก็มีเพียงพอจริง ๆ ไม่ต้องแย่งกัน
เรื่องที่จอดรถนี่น่าจะเป็นปัญหาของหลาย ๆ ที่เลยนะครับ ที่นี่มีพอคือดีมาก
ใช่ค่ะ แล้วก็มีชมเรื่องความสะดวกสบาย บรรยากาศว่าโดยรวมน่าอยู่เงียบสงบดี แล้วก็อยู่ใกล้ตลาดหาของกินง่าย สุดท้ายคือเรื่องการบริการค่ะ ชมว่าเจ้าหน้าที่ทั้งส่วนออฟฟิศทั้งรปภบริการดีดูแลเอาใจใส่ดีค่ะ
ฟังดูดีมาก ๆ เลยนะครับ รีวิว ห้า ดาวเยอะขนาดนี้ แถมยาวนานต่อเนื่องขนาดนี้ ก็น่าจะเป็นเครื่องยืนยันคุณภาพได้เป็นอย่างดีเลย
ถูกต้องเลยค่ะ การที่เสียงตอบรับจากผู้พักอาศัยจริง มันสะท้อนจุดเด่นที่ทางอพาร์ตเมนต์เขาสื่อสารออกมา ทั้งเรื่องความปลอดภัย ความสะอาด ความสะดวกสบายเนี่ย มันทำให้ข้อมูลน่าเชื่อถือมากขึ้นเยอะเลยค่ะ
สรุปแล้ว พิชญ์วงศาอพาร์ตเมนต์ก็ดูจะเป็นตัวเลือกที่ เอ่อ น่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับ โดยเฉพาะสำหรับคนทำงานในนิคมเวลโกร ได้ทั้งทำเลที่ใกล้สุดๆ เดินทางสะดวก ระบบความปลอดภัยที่ดูแน่นหนามาก ความสะอาด ที่จอดรถเหลือเฟือ แล้วก็มีห้องพักให้เลือกเยอะ ตอบโจทย์และหลากหลาย แถมมีรีวิว ห้า ดาวมายืนยันอีก
ใช่ค่ะ แต่มีอีกมุมที่น่าสนใจนะคะ คือการที่อพาร์ตเมนต์เนี้ยเขาให้ความสำคัญกับปัจจัยพื้นฐานมาก ๆ อย่างความปลอดภัย ความสะอาด ควบคู่ไปกับการมีตัวเลือกที่หลากหลายเนี่ย
ครับ
มันก็ทำให้เรากลับมาคิดเหมือนกันนะคะว่า จริง ๆ แล้วเวลาเราเลือกที่พักเนี่ย อะไรคือปัจจัยที่เราให้ความสำคัญมากที่สุดกันแน่ อะไรคือสิ่งที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ การทำงานและพักผ่อนของเราได้ดีที่สุดจริง ๆ อันนี้ก็น่าจะเป็นคำถามให้แต่ละคนลองกลับไปคิดดูนะคะ